หุ่นดีก็ผิด ยิปซีคีรติ สวนคืนดราม่าโดนแซะกินพิซซ่า กินจริงหรือคอนเทนต์ ยิปซีคีรติไล่ยาวดราม่าโดนคนแซะกินพิซซ่า สั่งของเต็มโต๊ะ กินจริงหรือคอนเทนต์ ทำไมหุ่นยังดี ชี้ที่เห็นในโซเชียลอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เป็นดาราสาวหุ่นแซ่บที่หลายคนเนี่ยฝันถึงสำหรับยิปซีคีรติ ซึ่งกว่าจะได้หุ่นสวยๆแบบนี้มาครอบครอง เจ้าตัวนั้นก็ต้องตั้งใจปั้นหุ่นแบบสุดตัว มีวินัยในการดูแลตัวเองมากๆ ทั้งคุมอาหารทั้งออกกำลังกายอีกด้วย แต่ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้เอง ก็มีเรื่องให้สาวยิปซีเนี่ยต้องออกมาโพสต์ล่ายาวชี้แจง ถึงเรื่องราวที่เจ้าตัวนั้นโดนแซะว่า เวลาลงรูปของกินได้กินจริงไหม สั่งเอาคอนเทนต์ไม่ได้กินจริงหรือเปล่า ทำไมกินแล้วยังหุ่นดี กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพขณะกินพิซซ่าและยืนยันชัดเจนว่า เวลาสั่งของกินมาก็กินจริง แต่กินอย่างมีสติ Italian is my family treat me Hashtag โควต้าพิซซ่าหนึ่งชิ้นถ้วน หลังๆยิปซีมีความเป็นห่วงเกี่ยวกับความเข้าใจผิดของคอนเทนต์ในโซเชียล น้องๆหลายคนมักจะเห็นดาราอินฟลูเอนเซอร์รูปร่างผอมเพรียวลงรูปลงสตอรี่ของกินเยอะๆ ประมาณว่าของที่กินคือแคลเซียมสูง แต่คนกินคือผอม และเกิดความคิดว่าทำไมเขากินแล้วก็ยังหุ่นดีอยู่เลย แล้วเอาความคิดนี้นำมาเปรียบเทียบกับชีวิตและรูปร่างตัวเอง จนทำให้ไม่มีความสุข ยิบอยากเป็นหนึ่งเสียงที่ขอเตือนว่าน้องมันอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เขาอาจจะกินนิดเดียว เขาอาจจะไม่ได้กินมันเลย หรือเขาอาจจะต้องไปออกกำลังกายหนักมากๆในวันถัดไป แต่เขาแค่ไม่ได้ลงโซเชียล ส่วนตัวหลายครั้งเวลายิบลงรูปกับอาหารอ้วนๆ จะชอบมีคนมาคอมเมนต์ว่ากินแบบนี้ยังหุ่นดี โชคดีจัง ไม่เหมือนเราแค่หายใจก็อ้วนแล้ว หรือกินจริงหรอ หรือแค่หยิบถ่ายรูปหรือเปล่า แค่อยากบอกตามตรงเลยว่ากินค่ะ แต่กินนิดเดียว สั่งหลายอย่างแต่กินแค่อย่างละนิด อย่างพิซซ่าในรูปก็กินแค่หนึ่งชิ้น แล้วก็แชร์กับเพื่อนหรือกับแฟน ไม่หมดก็เอากลับบ้าน แบ่งเป็นมื้อต่อไป และถึงจะเป็นวัน cheat day ก็ไม่เคยกินแบบยัดยัด จะกินแค่พออิ่มเสมอยิบเชื่อว่ามันมีคนที่ระบบเผาผลาญดีมากๆ กินเยอะเท่าไหร่ก็ผอม แต่เราไม่ใช่คนหนึ่งในนั้น ยิบก็ยังต้องอาศัยความยับยั้งชั่งใจ การกินอย่างมีสติ การเลือกประมาณ เลือกเวลาที่กิน เพื่อรักษารูปร่างในเวอร์ชั่นที่เราชอบ และยังให้ตัวเองได้กินของอร่อยๆ เพื่อให้ชีวิตมีความสุขด้วย สรุปง่ายๆคือ เบื้องหลังภาพมันไม่ง่าย มันใช้ความพยายามและและต้องแข็งใจมากพอควรเลย ใครที่รู้สึกว่าการไดเอทการออกกำลังกายมันยากจังมันเหนื่อยเราจะบอกว่าใช่เห็นด้วยจากประสบการณ์ที่เราลองมา There's no easy way out และมันไม่มีทางลัดยิบขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังลดหุ่นดูแลรูปร่างอยู่พยายามได้แต่อย่าไปเครียดกับมันมากสุดท้ายอย่าลืมว่าสุขภาพใจเราก็สำคัญมากๆถ้าเสพโซเชียลแล้วเป็นทุกข์ก็พักบ้างหา balance ดีๆให้ใจเรายัง happy ด้วยนะหวังว่าโพสต์นี้จะทำให้ใครใจเบาสบายขึ้นงานนี้ก็ทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับและชาวเน็ตเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะหลายคนนะคะก็เห็นด้วยกับสาวยิปซีพร้อมกับขอบคุณที่แชร์เทคนิคดีๆและให้กำลังใจคนอื่นอีกด้วยค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวยิปซีและคนที่กำลังจะไดเอทออกกำลังกายเพื่อลดหุ่นอีกด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ